ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเสนอวิธีการทำอาหารบดนะคะ ให้หนูกินนะคะ ชื่อว่า ข้าวโพด ปั่นใส่นมนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลย และอุปกรณ์นี่คืออุปกรณ์นะคะ อยู่อันเดียวก็คือช้อนกาแฟด้วยนะคะ แล้วส่วนผสมนี่ก็ด้วย อุปกรณ์ ฝาขวดน้ำ ต่อไปก็เป็นส่วนผสมนะคะ ก็จะเป็นน้ำนมจืดรสจืดนมสดด้วย ก็นี่ ข้าวโพดที่เป็นเม็ดอะฝานเป็นเม็ด แล้วก็ปั่นในเครื่องปั่นของเรา อาจจะใส่พวก น้ำตาล เกลือ หนึ่งหยิบมือ เกลือหนึ่งหยิบมือแล้วก็น้ำตาลด้วย ใส่น้ำเปล่าไปด้วยนิดนึง เราจะทำแบบ ไปดูในคลิปนั้นได้เลย คลิป ที่มันเป็นน้ำนมข้าวโพดได้เลย เริ่มวิธีการทำกันเลย ขั้นที่หนึ่ง ช้อนตักมานิดนึง ใส่ฝา ไม่ต้องเต็มฝาแค่ครึ่งฝาก็พอ แบบเมื่อกี้ ทำน้ำนมข้าวโพดเล่นๆเฉยๆอะ แม่ก็เลยบอกว่าให้เอาเนี่ย ไอ้ข้าวโพดปั่นเอาไปให้หนูก็เลยประดิษฐ์ใหม่เป็นอย่างนี้เลย ข้าวโพดหนู อาหารหนูก็เทนมไปนิดนึง นิดนึง พอให้แฉะ ก็ใส่เติมเข้าไป กบ อย่างนี้แหละ หนูแล้วก็จะอันนั้น จะเลียกินเอา เราไปดูอันที่ทำก่อนแล้ว แล้วหนูกินกัน เนี่ยตามจริงที่จริงมีหนูสองตัวกินไปแล้วอีกตัวหนึ่งอิ่มแล้วนอน นี่ ชอบกินมากเลยกินแบบประมาณ10 นาทีแล้วอ่ะ เลียกินเอาแบบไม่ใช้มือ ก็ตัวนี้ด้วย ใจแอนเนี่ยใส่ฝาให้ก็กินตลอดอ่ะ แบบตั้งแต่เต็มอ่ะจนถึงครึ่ง ส่วนใหญ่หนูจะไม่กินเยอะขนาดนี้ด้วย นี่ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ง่ายมาก